สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุพาภรณ์หอมกลิ่นนะคะ รหัสนักศึกษา 66110091 ค่ะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำสาเหตุที่สื่อมีอิทธิพลต่อสังคมค่ะ สื่อนะคะจะมีอิทธิพลต่อสังคมในหลาย ๆ ด้าน เนื่องจากสื่อสามารถเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ซึ่งสามารถส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก การกระทำของคนในสังคมได้ในหลาย ๆ ด้านค่ะ โดยสาเหตุหลักที่ทำให้สื่อมีอิทธิพลต่อสังคมมีดังนี้ การเข้าถึงที่ง่ายและรวดเร็ว สื่อปัจจุบันเข้าถึงได้ง่ายค่ะ เช่น โซเชียลมีเดีย หนังสือพิมพ์ หรือสื่อดิจิตอลต่างๆนะคะ สร้างทัศนคติและค่านิยม สื่อสามารถกำหนดค่านิยมและทัศนคติของผู้คนในสังคมได้ โดยการนำเสนอเรื่องราวหรือแนวคิดบางอย่างอย่างต่อเนื่อง เช่น การโฆษณาสินค้า การนำเสนอข่าวสาร หรือภาพลักษณ์นะคะ 3. การส่งเสริมความคิดเห็นและการเคลื่อนไหวทางสังคม สื่อมักถูกใช้เผยแผ่ความคิดเห็นหรือแนวคิดของคนในทางสาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของโซเชียลมีเดียที่ผู้คนสามารถแสดงความคิดเห็น หรือแชร์เนื้อหาที่ตนสนใจ สื่อมีบทบาทสำคัญในการผลักดันประเด็นทางสังคมค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ การสร้างสำนึกและข้อมูลทางการศึกษา ข้อ 5 การสัมพันธ์ระหว่างสื่อกับอำนาจค่ะ สรุปได้ว่าสื่อมีอิทธิพลต่อสังคมเนื่องจากสามารถส่งเสริมการรับรู้สร้างค่านิยมและทัศนคติใหม่ๆ กระตุ้นการเคลื่อนไหวทางสังคม และยังสามารถเป็นเครื่องมือในการสร้างข้อมูล ความรู้หรือแนวทางในการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมได้อย่างมีพลังค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ให้ท่านอธิบายถึงวิธีการเปิดรับสื่อของตนเอง และเมื่อเจอสิ่งที่ไม่เหมาะสม ท่านจะทำอย่างไรค่ะ เมื่อการเปิดรับสื่อในยุคปัจจุบันสามารถทำได้หลากหลายช่องทาง ตั้งแต่การดูทีวี ฟังวิทยุไปจนถึงการเล่นโทรศัพท์มือถือที่มีโซเชียลมีเดียต่างๆ เว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มนะคะ วิธีการเปิดรับสื่อของเราก็คือเลือกแหล่งสื่อที่เชื่อถือได้ 2. การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ เลือกเวลาที่เหมาะสมในการเปิดรับสื่อ สำหรับนักศึกษานะคะ ก็จะเลือกเวลาในการรับสื่อที่เหมาะสมกับกิจวัตรประจำวัน โดยหลีกเลี่ยงการใช้เวลามากเกินไปในช่วงเวลาที่ไม่ควร เช่น ระหว่างทำงาน ขณะที่ทำงานให้บริการ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอยู่จะไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ยกเว้นว่าการติดต่อสื่อสารหรือโทรเรียก 1669 หรือแม้กระทั่งติดต่อสื่อสารกับอสม.อันนี้สามารถเอามาได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นบุคลิกภาพที่ไม่ดีของเราเมื่อคนไข้เห็นว่าขณะตรวจหรือเรานั่งอยู่เรากำลังดูสื่อออนไลน์อยู่ค่ะ เมื่อเจอสื่อที่ไม่เหมาะสมแล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อเจอสื่อที่ไม่เหมาะสม นักศึกษาจะทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงหรือหยุดรับสื่อ หากพบว่าสื่อนี้เนื้อหาไม่เหมาะสม เช่น ข้อมูลที่ผิดพลาด ข่าวปลอม หรือการเผยแผ่เนื้อหาที่ไม่สร้างสรรค์ จะหลีกเลี่ยงหรือหยุดติดตามทันทีค่ะ การรายงานหรือการบล็อก แอปพลิเคชันตรงนั้นไปเลย หรือแม้กระทั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงของสื่อที่เราได้รับว่ามันไม่เหมาะสมว่ามีแหล่งข่าวที่ชัดเจนไหม เพื่อให้ คลายข้อสงสัยของเราค่ะ แล้วก็การแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หากพบเห็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือถูกต้อง นักศึกษามักจะแบ่งปันกับคนรอบข้าง เพื่อให้เพื่อนร่วมงานได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและมีประโยชน์ไปด้วยกันค่ะ ส่วนประสบการณ์ที่เคยเจอนะคะ ในอดีตเคยเจอข่าวปลอมเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางการเมืองที่มีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลมีเดีย ข้อมูลที่ถูกแชร์ดูเหมือนจะเป็นข่าวที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ และมีผลกระทบทางอารมณ์มาก ซึ่งทำให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกในสังคม ตอนนั้นนักศึกษาตัดสินใจนะคะ ที่จะตรวจสอบข่าวจาก แหล่งที่น่าเชื่อถือ และพบว่าเป็นข่าวปลอมที่สร้างกระแสขึ้นมา เพื่อให้เราตื่นตระหนกตกใจค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ให้ท่านอธิบายถึงแนวคิดหรือหลักการวิเคราะห์แยกแยะสื่อที่ไม่ดีออกจากชีวิตของตนเองค่ะ จากการวิเคราะห์แยกแยะสื่อที่ไม่ดีออกจากชีวิตของตนเองนั้น เป็นทักษะสำคัญในยุคที่เรามีสื่อหลากหลายค่ะ สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและง่าย หลักการแนวคิดในการแยกแยะสื่อที่ไม่ดีออกจากชีวิตสามารถทำได้ตามขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1 เลย เราสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของสื่อค่ะ ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล การเผยแผ่ ผู้เผยแผ่คือใคร มีความน่าเชื่อถือไหมนะคะ 2 คือตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ก่อนที่เราจะนำมาเผยแผ่ข้อมูล เราต้องรู้ว่าแหล่งข้อมูลนั้นมาจากใคร ตรวจสอบให้ชัดเจน ตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลในการพิจารณาว่าสื่อนั้นเกินจริงไหม หรือใช้ภาษาหรืออารมณ์ที่เกิดความรุนแรงไหม ให้เราวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็แยกแยะเนื้อหาที่มีอคติและไม่เป็นกลาง บางเนื้อหานะคะ ก็จะเหมือนสื่อจะแสดงเนื้อหาให้เราเชื่อมโยงไป อยู่เข้าข่ายอยู่ฝั่งเดียวกันกับเขา เราควรแยกแยะให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ พิจารณาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการรับสื่อ สื่อที่มีเนื้อหาหรือภาพที่สร้างความเครียด ความวิตกกังวล หรือกระตุ้นอารมณ์รุนแรง เช่น ข่าวที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรือภัยพิบัติ สามารถทำให้จิตใจของเราไม่มั่นคง ควรระมัดระวัง ในการเลือกดูเนื้อหาดังกล่าวค่ะ การตั้งคำถามกับเนื้อหา ที่เราได้รับสื่อควรตั้งคำถามว่าสื่อนี้มีเจตนาอะไรในการนำเสนอเนื้อหานี้ค่ะ แล้วก็การสร้างความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง การมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ช่วยให้เราสามารถแยกแยะสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราได้ดีขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ให้เราเล่าถึงประสบการณ์หรือสิ่งที่เราเคยพบเจอกับคนรอบข้างเกี่ยวกับความปลอดภัยบนโลกออนไลน์มาหนึ่งเหตุการณ์ พร้อมอธิบายถึงวิธีแก้ไขการจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะหนึ่งเหตุการณ์ที่นักศึกษาเคยเจอนะคะ ก็คือกับคนรอบข้างเกี่ยวกับความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ เกิดขึ้นกับแม่ของนักศึกษาเองเลยค่ะ ได้รับอีเมลที่ดูเหมือนจะเป็นการแจ้งเตือนจากธนาคาร ซึ่งมีการระบุว่าให้รีบเข้าไปกรอกข้อมูลบัญชี แล้วก็ให้ติดต่อกลับนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินนั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้ระบุว่าน้องชายของนักศึกษานะคะ ได้มีการทำธุรกรรมการเงินที่ธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีข้อผิดพลาด ให้เราเนี่ยเข้าไปดูเลขบัญชีนะคะ เขาก็จะมีกลลวงแบบนั้น ซึ่งนักศึกษานะคะ ก็ขอโทรศัพท์จากคุณแม่มาดูว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงหรือไม่ แล้วก็ขอคุยรายละเอียดกับคนที่ติดต่อสื่อสารมานะคะ เพราะว่ามีการให้ข้อมูลทั้งด้านข้อความ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรเราโดยระบุข้อมูลของแม่ได้อย่างชัดเจนทั้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ มีลูกสาวลูกชายกี่คน เหมือนเขารู้ข้อมูลของเราทั้งหมดเลยค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะสำหรับนักศึกษาแล้วก็คุณแม่เองก็คือ 1 เลยโทรแจ้ง 191 ค่ะ แล้วก็สถานีตำรวจเสิงสางนะคะ ก็แนะนำให้เข้าไปแจ้งความ แล้วก็นำข้อมูลที่เขาส่งมาทั้งหมดทั้งเบอร์โทร แล้วก็เว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งข้อความนะคะ ให้ปริ้นเอกสารตัวนั้นไปด้วย เพื่อที่จะเป็นหลักฐานว่ามีการโทรมาข่มขู่หรือโทรมาบังคับให้